ออมเดือนละหมื่นผลตอบแทน 9% ต่อปี 30 ปีไปถึง 18 ล้านจริงหรือเปล่า คุยกันในพอดแคสต์ EP นี้ครับ สวัสดีครับ และนี่คือ Money Coach Podcast นะครับ เจออีกแล้วนะฮะ เอาละผมเชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจเรื่องการเงินเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำแนะนำในการลงทุนใช่ไหมที่บอกว่า ให้ทยอยลงทุนสม่ำเสมอเป็นประจำต่อเนื่อง คาดหวังผลตอบแทนสักเท่านี้เปอร์เซ็นต์ แล้วปลายทางก็จะได้ตัวเลขการเงินประมาณหนึ่งนะซึ่งก็มักจะเป็นตัวเลขที่ดูน่าชื่นใจ ทีนี้มีน้องคนหนึ่งฮะเขาถามคำถามมาแล้วผมคิดว่าดี แล้วก็คิดว่าอยากจะมาอธิบายในพอดแคสต์อันนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจมันได้มากขึ้นนะฮะเขาบอกงี้ฮะเจ้าของเรื่องเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ30 ปี แล้วเขาก็ตั้งใจจะลงทุนเดือนละ 10,000 บาทนะโอ้โหจริงจังนะเดือนละ 10,000 คาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ย 9% ต่อปี นะครับคาดหวัง 9% ต่อปีแล้วเขาก็จะลงทุนไปอีก30 ปีเลย30 ปีลงทุนทุกเดือนเนี่ยก็คือ360 เดือน360 งวด ทีนี้เขาถามบอกว่า เขาลองกดเครื่องเลขเล่นๆแล้วว่าถ้าทำอย่างนี้ 10,000 บาท 9% 360 งวด30 ปีเนี่ย จะได้เงินประมาณ18 ล้าน คำถามของเขาก็เลยถามว่า โค้ชถ้าตอนนี้ผมเริ่มทำตอนอายุ30นะ แสดงว่าตอนอายุ60ผมต้องมี18 ล้านถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นแล้วผมจะไม่ดูมันเลยนะ แล้วไปเจอกันอีกทีตอนอายุ60ผมจะต้องมี18 ล้านในบัญชีอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ นะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายละเอียดของคำอธิบายผมตอบ แบบสปอยก่อนนะคือตัดจบเลยนะว่า บทสรุปจริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสครับที่จะได้ทั้งมากกว่า18 ล้าน ประมาณ18 ล้าน และน้อยกว่า18 ล้านในวันที่คุณอายุ60 ปี ถ้าคุณทำแบบที่คุณบอกนะคือใส่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วไม่ไปดูมันเลยนะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายทางมากนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ไปดูเรื่องของผลลัพธ์ว่าทำไมออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมอยากคุยถึงเรื่องของแผนการลงทุนนิดนึง แผนการลงทุนแบบที่เราคุยกันในพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันคือแผนการลงทุนที่เขาเรียกว่า เป็นแผนการลงทุนแบบทยอยลงทุนสะสมต่อเนื่องนะครับคาดหวังผลตอบแทนประมาณหนึ่งแล้วก็ได้เป้าหมายในแบบที่ต้องการ หรือที่คนรู้จักกันในชื่อว่า DCA Dollar Cost Averaging นั่นแหละนะครับ Dollar Cost Averaging นะลงทุนต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนฟังถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าเจ้าของเรื่องเขาเอาเลข18ล้านมาจากไหน นะครับตัวเลข18ล้านเนี่ยมันได้มาจากไหนอย่างไร ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้แอปพลิเคชันช่วยในการคำนวณนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Financial Calculator นั่นเองนะครับก็ลองดูในภาพได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับก็ให้เข้าไปที่ App Store แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EZ นะฮะจริงๆเขาอยากให้ออกเสียงว่า Easy นะ EZ Financial Calculator ส่วนใครที่ใช้เครื่องแบบ Android นะฮะ นะยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ Apple นะก็สามารถเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลด Financial Calculator นะครับนี่คือแอปพลิเคชัน ทีนี้ ไอแผนการลงทุนเนี่ยเวลาที่เขาจะคำนวณเนี่ยนะฮะก็ให้เราเข้าไปที่ตัว Financial Calculator หรือแอปตัวนี้แหละที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วพอเราเข้าไปในแอปปุ๊บก็จะเจอเครื่องคิดเลขให้เลือกอีกเยอะแยะเลยฮะ มีเครื่องคิดเลขอีกหลายตัวมากๆนะครับตัวที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวที่ชื่อว่า TVM Calculator นะครับ TVM Calculator นะ อ่ะทีนี้ ลองดูฮะลองดูว่าเราได้ตัวเลขเดียวกับเขาไหมนะครับ ที่เราตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นว่าใช้เงินลงทุนเดือนละ 10,000 ใช่ไหมฮะแล้วก็คาดหวังผลตอบแทน 9% ลงทุน 30 ปี ลงทุนทุกเดือนคือ 360 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน TVM Calculator แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำ นะฮะก็คือการกรอกข้อมูลฮะ ตัวช่อง payment นะฮะตัวช่อง payment หรือว่า PMT เนี่ย นะครับเนื่องจากเขาลงเดือนละ 10,000 ถูกไหมฮะก็ให้เราใส่ตัวเลขลบ 10,000 ทำไมเป็นลบ 10,000 ล่ะนะครับเพราะว่ามันเป็นการควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อเอาไปลงทุนเพราะฉะนั้นก็ใส่ตัวเลขลบ 10,000 ในช่อง payment นะฮะเห็นไหมฮะช่องที่2 payment นะใส่ลบ 10,000 ทีนี้ถัดมาครับก็คือตัวอัตราผลตอบแทนนะฮะก็คือ annual rate นะตัว annual rate เนี่ยก็ให้ใส่เลข9นะเพราะว่าเจ้าของเรื่องเขาใช้ที่ 9% แล้วก็ตัว ระยะเวลาในการลงทุนนะครับก็คือ period นะครับก็ให้เราใส่ตัวเลข 360 เพราะว่าเขาลงทุนเป็นรายเดือนนะครับถ้าใส่ตัวเลข 360 ในช่อง period แล้วเนี่ยเหลือบมองตรง compounding นิดนึงนะว่ามันเขียนว่า monthly หรือเปล่าถ้าเขียนว่า monthly ก็ใช่แหละ 360 เดือน พอใส่ครบนะฮะก็ให้เอานิ้วฮะไปจิ้มตรงปุ่มที่เขียนว่า FV FV ย่อมาจากอะไรก็คือ future value นะฮะก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับก็จะรู้ว่าเอ้าทำไมเขาถึงได้ตัวเลข 18 ล้านมาโอเค นะอันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับแต่อย่างที่บอกฮะแผนกับชีวิตจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ เบรกตรงนี้ไว้นิดนึงสำหรับเครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับ TVM Calculator เนี่ยเราก็อาจจะคำนวณกลับกันก็ได้นะอันนี้เราคำนวณว่าลงทุนเป็นประจำทุกเดือนแบบนี้ระยะเวลาเท่านี้ผลตอบแทนแบบนี้ปลายทางจะได้เท่าไหร่ นะซึ่งเราก็สามารถคำนวณกลับด้านกันเหมือนกันว่าถ้าอยากได้ ในอนาคต10 ล้าน100 ล้านนะครับจะต้องลงทุนต่อเดือนเท่าไหร่ก็คิดย้อนกลับมาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้กลับมาดูที่ แผนการลงทุนฮะ แผนการลงทุนนี้จะสังเกตว่ามันมีปัจจัยสำคัญอยู่2ตัวนะครับที่เจ้าของเขาถามว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ปัจจัยตัวแรกก็คือเรื่องของวินัย เรื่องของวินัยวินัยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวอะไรก็คือเงินลงทุนครับ ในโจทย์เนี่ยเขาอยากจะลงทุนเดือนละ 10,000 คำถามคือในชีวิตจริงเขาจะลงทุนได้จริงๆไหมเดือนละ 10,000 นะถ้าทำได้ก็ถือว่าดี นะครับแล้วอะไรบ้างล่ะครับโค้ชที่มันจะทำให้ทำไม่ได้ นะครับก็เป็นไปได้ครับว่าระหว่างที่ลงทุนเนาะเกิดไอตัวเครื่องมือลงทุนของเราเนี่ยมันราคาตกลงเรื่อยๆติดลบเรื่อยๆเนี่ยบางทีใจก็เสีย แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะลงทุนต่อทั้งที่ในมุมนึงมันก็เป็นของที่ถูกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มักจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเงินลงทุนก็ต้องลงทุนได้ต่อเนื่องตามแผน2ครับความสม่ำเสมอลงทุนตามระยะเวลาที่กำหนดถ้าบอกว่าทุกเดือนก็ต้องลงทุกเดือน เอาเข้าจริงฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เรา control ได้ เงินลงทุนเราเอง การกำหนดระยะเวลาลงทุนของเราเองอันนี้เราพอจะควบคุมได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ ผมว่า ถ้ายากก็ยากเรื่องวินัยแหละนะ <laughs> ว่าเราจะทำจริงหรือเปล่านะแต่อีกตัวหนึ่งยากกว่าก็คือตัวผลตอบแทนนะเพราะว่าตัวเลขที่เจ้าของเรื่องเขากำหนดไว้คือ 9% เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงสักนิดนึง สินทรัพย์เพื่อการลงทุนในอดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย ต่อปีในระยะยาวฟัง3คำให้ครบนะเฉลี่ยต่อปีในระยะยาวระดับ 9% เนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงพอสมควร ถ้าเราจะ คาดหวังประมาณนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง นะก็คือมีราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็น่าจะหนีไม่พ้นกลุ่ม หุ้นหรือกองทุนหุ้นนะที่จะทำผลตอบแทนระดับนี้ได้ นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า กองทุนหุ้นหรือหุ้นเนี่ยทำผลตอบแทนระดับนี้ได้คืออย่างในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราเนี่ยระดับสัก 10% ต่อปีเนี่ยยังพอทำได้นะครับคือผลตอบแทนจากมูลค่าที่สูงขึ้นบวกกับปันผลในแต่ละปีเนี่ย 10% เนี่ยถือว่าทำได้จริงๆค่าเฉลี่ยเขาบอกว่าประมาณ 8-12 ตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกาหรือเมืองนอกก็ทำได้ในเรทเดียวกันนะครับนี่เรามองระยะยาวๆนะ10 ปี 20 ปีเราไม่มองปีต่อปีนะครับเพราะว่าถ้ามองปีต่อปีเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยมันถือว่า ผลตอบแทนสูงกว่านี้เยอะมากแต่ว่ามันเป็นบางปีเราอย่าไปนับมันแล้วกันเพราะว่าถ้าเราจะวางแผนลงทุนระยะยาวเราต้องมองผลตอบแทนระยะยาวด้วยนะครับ ทีนี้ ก็ต้องบอกครับว่า ถ้าตั้งที่9ใส่เงินแล้วไม่ต้องไปดูมันได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ครับเพราะไอ้ตัวผลตอบแทนนี่แหละคือตัวที่มีปัญหาครับ บางปีมันอาจจะขึ้นไประดับ 30-40% แบบบวกก็ได้บางปีมันอาจจะเป็นลบกลับมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนต้องทำก็คือ แม้ว่าเราจะลงทุนต่อเนื่องตั้งเป็นโปรแกรมตัดอัตโนมัติลงทุนแต่ ทุกๆปีครับคุณจะต้องกลับมามอนิเตอร์มันสักนิดหนึ่ง กลับมาดูหน่อยว่า มันได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำครับมีอยู่3ข้อ ทุกปีต้องเช็คอะไรบ้าง 1 เช็คว่าผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นไปตาม ความคาดหวังของเราหรือเปล่าอย่างเช่นในโจทย์นี้เขาคาดหวัง9ใช่ไหมครับ ปีนี้ปี65จบ65ขึ้นปี66มาดูซิเราได้ประมาณ9หรือเปล่า ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้มากกว่า อาจจะได้พอดีหรืออาจจะได้น้อยกว่า นะครับถ้าได้มากกว่า happy มีความสุขไม่ต้องไปเปลี่ยนกองทุนอะไรที่เลือกลงทุนนะครับก็ลงทุนมันต่อไปก็ได้เพราะว่าถ้ามันได้มากกว่า9คือ9ยังพาเราไป18ล้านตามแผนได้เลยเพราะฉะนั้น ถ้ามากกว่า9ก็ happy มีความสุขไป นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ไม่เท่ากับ9ล่ะ นะเกิดน้อยลงล่ะเราอาจจะต้องไปเหลือบมองอีก2ข้อ นะฮะก็คืออาจจะต้องไปดูผลตอบแทนเทียบกับ benchmark หรือตัวเทียบเคียง ดัชนีอะไรที่เป็นตัวเทียบเคียงยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเลือกลงทุนในกองทุนหุ้นตัวดัชนีก็คือตัวดัชนีตลาดหลักทรัพย์อาจจะเป็น SET S&P 500นะครับเราต้องไปดูให้เป็นนะครับในหนังสือชี้ชวนเขาจะมีดัชนีเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับเราสามารถดูได้ว่า มันมีความใกล้เคียงมันมีความมากน้อยกันเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ตัวเปรียบเทียบเนี่ยมันเหมือนกับว่า กลุ่มนี้ขั้นต่ำมันมีดัชนีกลางอยู่ประมาณนี้แล้วถ้าไอ้กองทุนของเราเนี่ยมันได้ต่ำกว่าเขาเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาถูกไหมฮะมันมีปัญหาแล้วถูกไหมถ้ามันใกล้เคียงหรือมากกว่าก็ถือว่าดี อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูก็คือ สินทรัพย์หรือกองทุนประเภทเดียวกันน่ะ มันให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่ นะยกตัวอย่างเช่นเราคาดหวัง9สมมุตินะ ปีผ่านไปเราได้ 7% เหลือไปมองตลาดเขาอยู่ที่5เจ๋งเว้ยมองเพื่อนๆเขาได้9กัน10กันอย่างเงี้ยเราอาจจะเริ่มกลับมาคิดทบทวนแล้วแต่ถ้าบอกว่าเพื่อนๆเราก็ประมาณเราหรือน้อยกว่าเราแสดงว่ากองของเราก็ยังโอเคอยู่เราก็ยังรักษาแผนการแล้วก็ลงทุนต่อเนื่องไปได้ นะครับ คือโดยจากข้อมูลนะครับผมให้ดูนิดนึง ยกตัวอย่างเช่นกองดัชนีแล้วกันนะผมเองมีการลงทุนในกองดัชนีอยู่กองหนึ่งก็คือกองเซ็ต50ก็คือกองทุนที่ไปลงทุนในหุ้นใหญ่50อันดับแรกของประเทศแล้วก็มีสภาพคล่องสูงๆเนี่ย ผมก็ลงทุนแบบนี้มา18ปีแล้วนะฮะลงทุนตัดเดือนละ 3,000 3,000 3,000 นะ เฉลี่ยฮะ18ปี8เดือนนะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.26% เพราะฉะนั้นตัวเลข 9% เนี่ยผมว่ามันก็สูงไปนิดนึง นะฮะเพราะฉะนั้นโดยหลักการวางแผนการลงทุนเนี่ยเรากด ความคาดหวังเราลงมาหน่อยดีกว่าแล้วไปยุ่งกับปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็คือเงินเก็บเงินออมและความสม่ำเสมอนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ครับนะ เวลาเราวางแผนการลงทุนในระยะยาวๆแบบนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ1ครับพยายามกดหรือลดความคาดหวังลงมาอย่าให้สูงมากนะครับจริงๆสัก7สัก 8% ก็ถือว่าโอเค นะฮะแม้ว่าตลาดเขาจะทำได้ประมาณสัก8ถึง12 10ถึง12เนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร2คือพยายามอยู่กับปัจจัยที่เรา control ได้ นั่นหมายความว่า เวลาผ่านไปนะครับอย่างเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ลงทุน 10,000 บาทก็ได้เขาอาจจะเริ่มปรับเพิ่มก็ได้ปรับน้ำหนักเพิ่มก็ได้ นะเพื่อให้มีโอกาสได้ให้เงินมันไปถึงเป้าหมายที่ต้องการ นะครับ แล้วก็อันที่3ครับก็คือการมอนิเตอร์เป็นประจำทุกปี อย่างแผนของเจ้าของเรื่องเนี่ย30 ปีเนี่ยผมไม่แน่ใจฮะในความเป็นจริงเราอาจจะมีการปรับ ลงทุนไป 6-7 ปีผลตอบแทนของกองนี้มันอาจจะยังดีอยู่ นะครับผ่านไปปีที่8มันเริ่มสู้เพื่อนไม่ได้อ้าวลองดูอยู่กับมันอีกปีนึงพอปีที่9ก็สู้เขาไม่ได้อีกแล้วก็อาจจะเกิดการสวิชเปลี่ยนกองปรับกองไปก็ได้เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยนะครับถ้าเรามอนิเตอร์ผลตอบแทนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับ benchmark เปรียบเทียบกับกองทุนประเภทเดียวกันมันก็จะทำให้เรา เรียกว่ามีการปรับแผนนะครับเพื่อให้เงินของเราเข้าใกล้สู่เป้าหมายได้มากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะทำได้ตามที่เราต้องการมากขึ้นนะครับเอาละนี่คือทั้งหมดนะครับที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ตั้งใจวางแผนการลงทุนระยะยาวๆนะครับก็อย่าลืมครับนะลองเอาหลักการในพอดแคสต์ในวันนี้ไปใช้กันดูนะครับตั้งโจทย์ตั้งเป้าหมายอย่าให้สูงเกินไปนักแล้วก็มอนิเตอร์เป็นประจำครับไม่ว่ายังไงเงินของเราเนาะ เอาไปลงทุนเป็นประจำแบบนี้แล้วจะไม่ดูเลยเนี่ยก็กระไรอยู่อย่าไปเชื่อสูตรอย่าไปเชื่อทฤษฎีนะครับสุดท้ายแล้วแผนการลงทุน คือ กระดาษ นะครับที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับนี่คือ The Money Coach Podcast ในตอนนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะลองวางแผนการลงทุนไปยาวๆดูนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบนะ The Money Coach Podcast นะครับอยากจะให้มีตอน เรื่องการเงินเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยก็ส่งข้อความมาได้ที่ inbox ของเพจ Money Coach ได้นะครับหรือส่งมาที่ moneycoach4thai@gmail.com ก็ได้นะครับว่าอยากจะให้ Money Coach พูดถึงเรื่องการเงินในเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ถ้ามันดีอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กันไว้หน่อยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็จะมีให้ฟังกันเป็นประจำนะครับถ้าชอบฟังแล้วก็เห็นภาพด้วยมาที่ YouTube แต่ถ้าเกิด อยากฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็ไปที่ Apple Podcast JOOX Spotify นะครับแล้วก็ทุกๆที่ที่สามารถฟัง podcast ได้นะครับวันนี้ The Money Coach Podcast ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ